สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านครับช็อตเด็ดพระเครื่องรอบเช้านะครับรอบเช้าวันนี้มีอยู่นิดนึงนะพี่นะครับนิดเดียวครับพี่นะแวะเวียนมาให้พี่ๆสมาชิกได้เลือกได้ชมกันนะครับในรอบเช้าของเราวันนี้นะครับมีอะไรดูเด็ดเผ็ดมันบ้างนะครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วพี่เนี่ยโทรเข้ามาได้เลยพี่เนี่ยพร้อมรับสายเสมอเนี่ยก็ไปเลยแล้วกันพี่นะครับในยามเช้าๆของเราวันนี้เช้าเลยล่ะนะครับจัดเช้าๆหน่อยเนี่ยมานั่งพูดคุยกันนะครับนะลองดูซิพี่นะมีอะไรบ้างเนาะนะครับมาเริ่มต้นที่รายการแรก นะครับรายการแรกเอาเป็นพระปิตาได้ไหมพี่ ก็ทรงสวยนะครับเป็นหลวงพ่อทับขออนุญาตเช็ดกล้องสักครู่เดียวนะครับขออนุญาตเช็ดกล้องสักครู่เดียวครับพี่เนี่ยโอ้โหกล้องฟ้าเลยพี่ยามเช้านะครับยามเช้าๆนะครับกล้องฟ้าไปหน่อยเนี่ยก็มานั่งพูดคุยในพี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อออกสำริดหน่อยนะครับออกสำริดก็เนื้อเขาก็สวยพี่ดูดิมาไม่ว่าจะเป็นการวางยันนะครับไม่มีรอยตะเข็บเลยนะเนี่ยเป็นการวางยันดูเห็นไหม ยันเป็นเส้นเส้นเส้นเลยสัก400 บาทแล้วกันพี่เช้าเช้าเนื้อหลวงพ่อทับก็พี่400 บาท นะครับก็นี้เป็นเนื้อออกสำริดนะครับเนื้อสำริดครับพี่ร่องนิ้วนะครับสังเกตที่ร่องนิ้วนิ้วจะเป็นร่องเลย พื้นผิวแห้งเก่า และเป็นธรรมชาตินะพื้นผิวจะแห้งและเก่าเป็นธรรมชาติที่400 บาทนะครับ400แล้วก็องค์นี้พี่นะไปได้มามันหมาดเลยเนี่ยนะครับนะเช้ามืดเลยนะครับเช้ามืดเลยพี่ดูเนี่ย นะครับชินราชนะนี่จะเป็นของเจ้าคุณศรีสน สงครามเกาหลี ใช่ไหมนะครับสงครามเกาหลีอันนี้เป็นวัดสุทัศน์นะครับเนื้ออย่างก็เขาได้เนื้อสไตล์อินโดจีนนะครับเนื้อแบบว่าเขาได้เนื้อสไตล์อินโดจีนนะครับสวยเดิมนะพี่นะมีรอยแต่งขาข้างๆเห็นไหมมีรอยแทงแต่ง สวยนะพี่นะนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ยดูดิ เนี่ยเอา500 บาทนะครับอินโดจีนนะพี่นะครับเขาได้สงครามเกาหลีเอา500 บาทนะครับยามเช้าๆนะครับอีกหนึ่งองค์ ซึ่งหนึ่งองค์ในที่นี้นะครับนี่คือ นะครับนี่คืออะไรรู้ไหมพี่นะครับนางกำแพงนะครับนางกำแพงเนื้อชินพี่ อาจจะช้ำหน่อย แต่ชัวร์พี่นะครับช้ำแต่ชัวร์นะ400 บาท นะครับ ช้ำแต่ชัวร์พี่แล้ว400 400แล้วก็องค์นี้พี่นี่น่าจะเป็นแนวแบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นศิลปะแบบ ชาวบ้านชาวบ้านนะพี่นะเป็นพิมพ์ผมดูแล้วเป็นพิมพ์นิยมนะ ใช่ไหม ออกสไตล์แบบคาบเบ้าเดิมอะนะครับออกสไตล์แบบธรรมชาติธรรมชาตินะพี่มันไม่ใช่พิมพ์ที่แบบว่าคือเหมือนแบบเป็นพิมพ์ชาวบ้านที่เขาเรียกกันต่างๆนานาที่เรียกกันทั่วไปนะพี่นะอาจจะเป็น พิมพ์ชาวบ้านนะครับที่เขาเรียกกันไว้ แต่คือเนี่ยดูจากกรรมวิธีในการหล่อช่อความเก่า รู้ยังไงแบบว่าดูแล้วมันไม่ใช่แบบพระที่แบบว่าทำมาเกลื่อนอะเกลื่อนกลาดอะมันไม่ใช่อะมันคนละแบบกันพี่นี่เป็นพิมพ์มือรองนั่งนะดูมีมือรองนั่งเห็นไหม เห็นไหมมีมือรองนั่งเห็นไหม ไม่เนี่ยแล้วมีรอยแต่งปากหน่อยๆ อันนี้ตะไบเขาแต่งนะเห็นไหม ไม่ใช่แบบเกลื่อนกาดพี่นะครับดูจุดประสงค์ในการตั้งใจที่จะทำแล้วคือมันเป็นงานที่เป็นตัวจริงอ่ะเป็นงานแบบตัวจริงอะพี่เอา900 บาทนะครับนี่เพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มาก็ลงให้ชมเลยนะครับนี่องค์หนึ่งนะสำหรับองค์นี้จะเป็น เขาเหมือนจะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับอันนี้จะเป็นไอ้แดงๆเนี่ยมันคือลงชาติหรือมันเป็นสนิมแดงวะพี่ เหมือนจะเป็นร่องรอยการลงชาติหรือสนิมแดงอะที่มันเคลือบอยู่อะเนี่ยดูดิ อันนี้พระแท้แน่นะครับพระแท้แน่นะครับแต่ไม่มั่นใจว่ะพี่ ไอความมั่นใจเราไม่มีว่าจะเป็นกุนั้นกุนี้กุนู้นนะครับ เอา400แล้วกันนะครับพระแท้ๆนี่แหละแต่แบบบางทีเราไม่มีความมั่นใจในพี่นะครับเราก็แบ่งปันให้ นะครับแล้วเราก็แบ่งปันให้แล้วก็ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นร่องรอยการหล่อโบราณ นะครับเป็นร่องรอยการหล่อโบราณนะพี่นะครับหลวงพ่อ หลวงปู่สุขวัดโพไซทอง นะครับหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง อันนี้อุดเดิมนะครับอันนี้ต้องใช้คำว่าอุดเดิมอุดธรรมชาติของเขาอยู่แล้วพี่ วัดโพไซทองเอา400 บาท เช้าๆพี่วัดโพไซทองดูหน้าดูตาเห็นไหมนะครับดูพิมพ์แก้มหน้าตาคางจมูกไม่มีเขาเรียกไม่มีแบนอะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยตรงพิมพ์นะครับ400เช้าๆค่อยๆขยับกันไปเรื่อยๆพี่อันนี้ซุ้มกอนะครับอันนี้แห้งแก๊กเลยนะครับพี่ดูพื้นผิวที่เขาใช้ดินะครับพี่ลองดูพื้นผิวที่เขาใช้ดิ แห้งเห็นไหมไม่ได้มันนะถ้ามันจะปัดแน่นะครับอันนี้มันแห้งพี่แห้งเขาเรียกว่าแห้งตามกาลเวลาเนี่ยแห้งตามกาลเวลาครับพี่ เอา500ซุ้มกอ500 บาทนะครับก็จะเช้าๆพี่2 3 4 5ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่ง รูปหล่อนะครับซึ่งเป็นรูปหล่อยาแดงยาขัดเนี่ยยาขัดแดงเดิมๆเลยพี่เห็นไหม ซึ่งเป็นรูปหล่อที่มีความเป็นธรรมชาติ หลวงปู่หมุนครับพี่ นะครับรอยตะไบเก่าตะไบเดิมรอยตะไบด้านล่างก็ตะไบเดิมและมีรอยจานเพิ่มเติมมาด้วย นะครับและมีร่องรอยในการจานเพิ่มเติมมาด้วย400นะครับสั้นๆนะสั้นๆเลย400 บาทนะครับ พระปิตาสายใต้ สำหรับพระปิตาองค์นี้นะครับเป็นพระปิตาสายใต้หล่อโบราณ คือคาบเบ้าคาบเขม่าคาบความเก่านะครับดูดิคาบเบ้าหล่อดินไทยพี่นะครับคาบเบ้าหล่อดินไทยพี่ เนี่ย นะครับคาบเบ้าหล่อดินดูดิเห็นไหมคาบดินไทย นะครับนี่ดูมือดิมือเขาจะเป็นร่อง เนี่ยมือเขาจะเป็นร่อง สวย และเป็นธรรมชาติ นะครับสวยและเป็นธรรมชาติพี่900 บาทในอาจารย์เอียดเขาอ้อ สายใต้ครับพี่900 บาทนะครับ โอ้ค่อยๆขยับไปเรื่อยพี่วันนี้มีพระปานอยู่3 องค์นะครับนะ3 องค์ในรอบเช้าของเรานะพี่นะรายการแรกเลยนี่หลวงพ่อปานนะดูเลยอันนี้ทรงปลานะอาจจะเป็นปลาหมอหรือเปล่านะปลาหมอหรือปลาอะไรพี่เนื้อแบบโอ้โหดูเนื้อแล้วกันพี่ไม่ใช่เนื้อแบบว่าเกลื่อนกาดอะแนวต้องใช้คำนี้พี่นะไม่ใช่เนื้อแบบเกลื่อนกาดอะ ดูอุดยังอยู่นะ เห็นไหมอุดยังอยู่นะ ไม่ใช่เนื้อเกลื่อนกาดแน่นอนพี่ปลาหมอเอา800 บาทนะครับพระได้สวยได้ธรรมชาติดินกรองต้องตาตึงเลยล่ะสวยจริงนะครับ800 บาทนะครับองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้ก็ได้สวยนะนะครับเป็นทรงครุฑ เนี่ย นะครับดูเนื้อได้นะครับดูเนื้อได้พี่ทรงครุฑ เอา800เท่ากันพี่ นะครับในยามเช้าๆมี800 บาทนะครับอันนี้เป็นไก่โบราณนะครับอันนี้เป็นทรงไก่ นะครับดูเนี่ยอุดล่างนะครับอุดล่างนะครับ3 เส้น นะครับไก่3 เส้นเอา900พี่นะครับมีเส้นแตกที่ปลายยันเห็นไหมเส้นแตกปลายยันฟอนต์ตัวหนังสือความคม คมกริบเลยพี่ตัวหนังสือ นะครับรอยตัดด้านข้าง เห็นไหมรอยตัดด้านข้าง นี่อุดล่างเนี่ย900 บาทนะครับ มาเร้าใจจริงพี่ในยามเช้าๆของเรานะครับเร้าใจจริงพี่แนวระฆังหลังค้อน อาจจะหล่อแบบไม่ได้ดำปิดปีนะแนวอาจจะหล่อไม่ได้ดำปิดปีเพราะว่าหนึ่งคือเหมือนโดนชำระล้างมาแนวเหมือนโดนชำระล้างมาแนวด้านหลัง เนี่ยดูเลยไหม คาบ เอา500 บาทนะครับระฆังหลังค้อนนะผมไม่รู้จะขายยังไงพี่นะเอาไป500 บาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ อันนี้น่าจะเป็นทางโซน รัศมีนะครับหลวงปู่บุญนะพี่นวัดกลางบางแก้วพี่เนื้อผงพุทธคุณ พระมันไม่เก๊แล้วพี่ดูพิมพ์เลยนะพระไม่เก๊แน่นอนล่ะลายนิ้วมือด้านหลังเห็นไหมร่องรอยในการกดยังชัดเจนอยู่เลยพี่แนวร่องรอยในการกดยังชัดเจนอยู่เลยพี่ เอา500ขอ500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้เป็นพระลีลานะครับลีลานี่เนื้อดำเลย เนื้อดำเนื้อคล้ำเลยพี่ เห็นไหม เนื้อดำเนื้อคล้ำเลยพี่ นี่พี่พระลีลา โหดูเนื้อดิ คราบเบ้าเดิมๆเลยนะ เห็นไหมคราบเบ้าเดิมๆเลยพี่ เอาไป400 บาทนะครับหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาว นะครับหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวพี่ไอเหรียญเนี้ยเหรียญผมดูแท้นะแต่ไม่รู้ว่าเป็นปีไหนอะไรยังไงวะพี่เนี่ยดูเนื้อเหรียญดิเห็นไหมเนี่ยหลวงพ่อทบนะครับอันนี้จะเป็น เนื้อเขาเรียกเนื้อปอกลูกปืนไหม เนี่ยพ่อทบ47นะ โหโคตรสุดเลยพี่ยังสวยอะนับสวยกิ๊บเลยนะ พ่อทบเนี่ยเหรียญนะสวยกิ๊บเลยพี่ น่าเอาไว้ใช้นะเอา600พระแบบพระแท้ดูง่ายเลยพี่แล้วสวยด้วยนะ600 บาทนะครับ ปู่ยิ้ม สำหรับองค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่ยิ้ม พิมพ์ชะลูดพี่ นะครับหลวงปู่ยิ้มพิมพ์ชะลูด โอ้โหดูเนื้อดิ ธรรมดาเราไม่เอาพี่นะครับเราชอบแบบโหดูเนื้อเนี่ย หลวงปู่ยิ้มพิมพ์ชะลูด ปู่ยิ้มองค์นี้เอาไป700 บาทนะครับหลวงปู่ยิ้มหนองบัวพี่พิมพ์ชะลูด700 บาทนะครับ <coughs> นี่ องค์นี้ที่สุดเนี่ยพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับองค์นี้ออกวัดเขาเรียกวัดคอกหมูเหรอนะครับปู่เอี่ยมพี่ไม่ว่าจะเป็นหน้าเป็นตาคาบเบ้าคาบเขม่าคาบความดำคาบความเก่า นะครับต้องใช้คำว่ามาแบบครบครันนะครับมาแบบครบครันจบในที่นี้ที่เดียวนะครับสำหรับองค์นี้ก็เขาจะอุดชันโรง เห็นไหมดูร่องรอยในการอุดดิ อุดเก่าแน่นอนนะครับของเราอุดเก่าแน่นอนอันนี้พระเรานี่เฉิดฉายเลยพี่นะครับส่องแบบจ่าๆส่องแบบจ่าๆแบบให้เฉิดฉายไปเลย เอา900 บาทนะครับเอาวัดคอกหมูพี่นะหลวงปู่บุญเอ้ยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังไม่ใช่หลวงปู่บุญพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับออกวัดคอกหมูนะครับสวยนะครับพระธรรมชาติเลยได้มาเดิมๆอ่ะอีกองค์นึงครับพี่ ดูคาบแล้วกันองค์นี้การลงกู่ของเขาอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับอาจจะมีร่องรอยปิเปราะร้าวรั่นนะครับก็จะมีบ้างนะครับก็จะมีบ้างแต่ อย่าลืมนะว่าพระเนื้อแบบนี้พี่นะเราไม่ควรทิ้งโดยเด็ดขาดนะครับในราคาเบาๆซึ่งเราสามารถสะสมได้ใช่ไหมนะครับในราคาเบาๆที่เราสามารถสะสมได้ เอาไป400วัดพระนะครับ นี่หนึ่งองค์นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับดูดิพิมพ์สวยสวยพี่ไหมไม่ว่าจะเป็นฟอร์มพระไม่ใช่แบบหน้าเบลอๆแบบตื้นๆหล่อบิดๆเบี้ยวเบี้ยวเอียงๆคนละแบบเลยอันนี้ออกเหลืองจ้ำแดงขึ้นเลย เห็นไหมรายละเอียดครับพี่นะครับการทรงเครื่องเนี้ยคือเขาครบอ่ะ เห็นไหมเนี่ยดูดิหน้าตาเขี้ยวปากจมูกคิ้วเห็นไหม รายละเอียดคือครบแน่นอนเนี่ยดูเนี่ยดูช่อด้านล่างดิ เห็นช่อด้านล่างไหม เอางี้แล้วกันเอา900นะครับท้าวเวสสุวรรณ900 บาทนะครับ นี่หนึ่งองค์นะครับก็จะเป็น สำหรับองค์นี้นะพี่นะครับ พระกิ่งนะครับน่าจะดูออกพี่ถ้าความมันของเนื้อแนมนะถ้าพูดถึงเรื่องวัดสุทัศน์นะ ความมันของเนื้อที่ออกสำริดอ่ะเนื้อมันจะแห้งแต่มีความมันแปลกเหมือนกันนะเราสังเกตดูไหมพระกิ่งแท้ๆนะพูดถึงเรื่องพระกิ่งแท้นะคือเนื้อจะออกแบบ <coughs> น้ำแห้งๆแต่มีความมันนะผมก็ไม่เข้าใจมันก็คือเนื้อโลหะเขาถึงยุค ยุค24กว่าเนี่ยไหมยุค24กว่าเนื้อโลหะเขาถึงยุค เห็นไหมดูในเนื้อเลย แห้งแต่มัน นะแห้งแล้วมีความมันเลื่อมๆเฮ้ยผมก็แปลกตาแปลกใจเหมือนกันแต่ถ้าไปแกล้งทำศึกหรือแกล้งทำเก่าอ่ะเวลาไปปัดปุ๊บเนี่ยมันจะลื่นไปเลยเลื่อมสะท้อนแสงไฟพรึบพรับพรึบพรับเลยพี่ แต่อันนี้เวลาส่องเข้าไปมันจะแตกรายงานชั้นนึงเห็นไหม แตกระยิบระยิบในเนื้อเขาอีกชั้นนึงเห็นไหม ไม่ใช่แบบพระปัดศึกไม่มีพี่อย่างนี้ไม่มีแน่นอนนะครับมันไม่สามารถทำขึ้นมาได้นะครับในเนื้ออีกชั้นนึงเห็นไหมชั้นโลหะเขาน่ะมันจะเป็นลายเหมือนลายระแหงเห็นไหมยิบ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 เนี่ยนี่ค้างให้ดูเลยนะ นะครับนี่คือโชว์ประสิทธิภาพของความเก่าให้ดูเลยพี่นะครับพระเราเก่าจริงนะครับพระใช้จริงเก่าจริงนะครับไม่มีแบบมาแอบอ้างนะครับไม่มีมาแบบแอบอ้างพี่เก่าจริงใช้จริงด้วย เนี่ยเดิมๆอย่างเงี้ยพี่เนี่ยวัดสุทัศน์เนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าวาระในการจัดสร้างองค์นี้ปีไหน นะครับนะปีไหนเท่านั้นเองแต่พระพี่ได้เดิมแน่นอนเอาเนี่ยเอา900นะครับ900 บาทนะครับโหโคตรสุดเลยพี่อย่างเก่านะครับอย่างเก่าแล้วก็องค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรปืนแตกหรือฟ้าคำรนนะครับมีอุเนี่ยมีอุที่สังกตินะพี่พระแท้นะมีอุที่สังกติเนี่ยพระได้เดิมอย่างเงี้ยนะ เห็นไหมพระได้เดิมแบบเนี้ยพี่เอา700คืออย่างเงี้ยดูแท้ดูง่ายอยู่แล้วพี่เนี่ยมันคือแท้ดูง่ายอยู่แล้วพี่เนี่ย700 บาทนะครับ700 บาทอันนี้เป็น เอาอะไรดีนี่ปูสุกเนี่ย เนี่ยปูสุกเนี่ย ดูเนื้อดิ นะปูสุกปากคลองมะขามเท่า เห็นไหมดูเนื้อได้พี่ อันนี้คือต้องว่ากันด้วยว่าผิวเขาอะมีความแห้ง ไม่ใช่แบบเอาไปลมดำใหม่ๆเลื่อมๆเมือกๆดูดิดูผิวดูพิมพ์ดูทรง ผิวพิมพ์และทรง900 บาทนะครับ ปีรันนะครับอันนี้เป็นปีรันพิมพ์ปฐมเทศนาแนวพระปีรันครับพี่เนื้อสวยมาก ไม่ใช่เนื้อธรรมดานะเนื้อสวยมาก ไขขาวเดิม และเป็นธรรมชาติ ปีรันเอา900อันนี้กูวัดอัมพวาพี่พิมพ์จักรจันทร์แนวกูวัดอัมพวาพิมพ์จักรจันทร์ นี่ดูพิมพ์จักรจันทร์เขานี่แนวสวยไหมสวยแล้วได้เดิมเลย แนวสวยและได้เดิมและได้ธรรมชาติ จักรจันทร์เอา400นะครับ400 บาทนะครับจักรจันทร์แล้วก็องค์นี้ครับพี่แนวนี้จะเป็นรูปหล่อแนวรูปหล่อของหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาเลยนะครับพิมพ์ขี้ตาแบบแรดูง่ายเลยพี่นะครับการหล่อพิมพ์ขี้ตานะครับก็เป็นการเทหล่อที่วัดใช่ไหม นะครับเป็นการเทหล่อที่วัดหล่อทีละองค์ กระแสเนื้อแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันอีกแหละใช่ไหมนะครับเป็นการเทหล่อทีละองค์ นะครับกระแสเนื้อเหลืองก็ไม่เหมือนกันแนวว่ามันเป็นพระทีละองค์ไม่ใช่พระปั๊ม ซึ่งใครชอบที่แบบว่าเนื้อแบบออกแบบเหลืองเหลืองแบบแก่ทองอะไรเงี้ยนะองค์นี้แบบตอบโจทย์นะครับองค์นี้ตอบโจทย์ครับพี่ พระได้ความคลาสสิก ถึงจะไม่สวยสวยหายากนะครับองค์นี้เอา900นะครับ900 บาทนะครับ อ่ะขุนแผนหน้าค่ายครับพี่นะครับหลวงพ่อโหน่ง แรดูง่ายนะครับแรดูง่าย หน้าค่ายหลวงพ่อโหน่ง นี่ดูดิ เอานี้อันนี้คือเดิมแน่นอนนะครับเดิมแน่นอนเดิมแบบ สุดหัวใจเลยดูดินะพระแท้ๆนะพี่เอ้ยนะเดิมแบบสุดหัวใจเลยเนี่ยหน้าเก็บไว้ใช้เนี่ยหน้าตายังติดอยู่เลยพี่เห็นไหม เอา3,500 3,500 บาทนะครับ หลวงปู่บุญ นะครับหลวงปู่บุญนี้สะดุ้งกลับนะครับเนื้อผงยาครับพี่เขาลงรักดำไว้นะพี่ครับลงรักดำคุมพื้นผิวไว้ รอยจานเดิมหลวงปู่บุญครับพี่สะดุ้งกลับ สะดุ้งกลับองค์นี้เอา900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็แหวนแนวแหวนแล้วก็ไหมทองนะครับผมก็ไม่มั่นใจเขาเรียกว่าไหมทองอะพี่เป็นเครื่องรางนะครับอันนี้แหวนวงนี้นะครับต้องขออนุญาตใช้คำว่า 92.5 นะเขาตอกไว้เห็นไหมเนี่ยเปอร์เซ็นต์เงินนะหนาปึ๊กเลยเงินนะ ผมว่าเงินวงนี้ต้องเป็นพันอยู่แล้วล่ะ เนี่ยต้องเป็นพันเพราะเป็นเงินเก่าแล้วก็ต่อ 92.5 ไว้เนี่ย นี่ตัวตอกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย925เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเอียงให้ดูเห็นไหมเนี่ย925เห็นไหมเนี่ยอ่านดูได้เลยเนี่ย เขาตอกไว้เปอร์เซ็นต์เงินชัดเจนนะครับ925เนี่ย แหวนเงินครับพี่แล้วก็ด้านบนเขาเรียกว่าเป็นไหมทองเหรอหน้าไว้ใช้ใส่นิ้วเหมาะเลยนะนะครับใส่นิ้วก็นี่เหมาะเลยนะพี่นะเนี่ยดูเลยไม่ได้ใหญ่มากด้วยนะครับกำลังน่าใช้อ่ะนะครับกำลังน่าใช้อ่ะวงนี้เอาไป 1,500 1,500 บาทนะครับไม่มีอีกแล้วพี่นะครับ คล้ายๆตระกูลเดียวกับโป่งขลามนะครับอันนี้เป็นไหมทองนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันคือแบบไหนนะแต่ก็อันนี้ฟังจากคำบอกเล่าจากเจ้าของเขาเนี่ยนะครับก็นำมาบอกกับพี่แล้วก็อีกองค์นึงครับพี่นะองค์นี้จะเป็น เรียกว่าโคนสมอ นะครับพิมพ์กลางไหมพิมพ์กลางหรือพิมพ์เล็กก็ไม่ใหญ่มากอะนะครับองค์ไม่ใหญ่มากครับพี่โคนสมอนะส่วนมากจะเจอซ่อมชำรุด หักแหว่งบินอะไรนั่นต่างๆนานาเนี่ยอันนี้คือสภาพเขาเก็บดีมาก นะครับเขาเก็บดีมากแล้วดินไม่แห้งอย่างอยุธยาเลยโอ้ดินแห้งแก๊กเลยนะ เอาไป500นะครับ500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็จอบครับพี่นะจอบองค์นี้นะครับบอกทีเด็ดเลยดีกว่าว่าเป็นของอาจารย์แจ๊ะ พิมพ์เข้าไปดูได้พี่มีในระบบ1,000,000%นะครับ 100%มันน้อยไปพี่ 1,000,000% เลยดีกว่านะครับมีในระบบแน่นอนจอบอาจารย์แจ๊ะ ในการจัดสร้างครับพี่ ซึ่งเป็นจอบที่แบบว่าผิวเขาหิ้งไงผิวเขาเก็บเดิมเนี่ยดูดิดูคราบดูร่องรอยการเก็บนะจอบอาจารย์แจ๊ะเอา 2,500 2,500 บาท ซึ่งใครอยากได้แท้ๆไว้ใช้เอาไว้ใช้พุทธคุณนะครับเหมาะ 2,500 บาทนะครับ สมเด็จครับพี่ ไม่มีอีกแล้วนะเนี่ยเดิมๆอย่างเงี้ยพี่มันเป็นอะไรที่จริงๆเลยพระสมเด็จเนี่ยถ้าส่องไปแล้วแบบเนื้อแบบเนี่ยปึ๋งเข้าไปเงี้ยเนี่ยปักเข้าไปเลยปักเข้าไปเลยดิ เนี่ยมันชัดเจนเนี่ยครับมันชัดเจนพี่ บางทีแบบว่าบางทีเราไปเจอแบบว่าลายหูลายตาเอาบางทีอาจจะสับสนก็ได้ใช่ไหมเนี่ยดูดิ พอส่องไปปึ๊กปักเลยนะครับจะแคปเนื้อไปเทียบดูก่อนก็ได้ นะครับเราไม่ได้ห่วงห้ามเลยนะครับอ้าวแคปเนื้อไปเทียบดูก่อนได้เนี่ย ดูมวลสารดูเม็ดต่างๆนะครับว่าเขาเม็ดสีนี้ไหมนู่นนี่นั่นนะครับผิวข้าวน้ำมันตังอิ้วนะครับเนื้อ พิมพ์ ได้ทุกอย่างอ่ะอันนี้เป็นพิมพ์เจดีนะดูช่วงอกดิดูช่วงแขนเขาจะรีบๆหน่อยเหมือนทรงเจดีอ่ะ เนี่ย เอา <coughs> 1,900 1,900 บาทนะครับแล้วก็รายการสุดท้ายของเราพี่หลวงพ่อเดิม นะครับส่วนมากเรา จะไปโฟกัสตรงที่ว่าเอ๊ะถักลวดมานี่มันเก๊เก่าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูเนื้อพระก่อนนะครับเราต้องไล่ดูจากเนื้อพระก่อนพี่ เนื้อพระนี้เขาจริงหรือเปล่าเขาจริงไหมเขาใช้จริงไหมเขาแขวนจริงไหมสามันขึ้นแบบไหน มันจะมีวิธีดูอยู่พี่นะสาขึ้นแบบไหนที่จะเป็นหนองหลวงฐานเตี้ยไม่ใช่ฐานสูงนะนี่เป็นฐานเตี้ยรอยตะไบแห้งไหม ดูดิลวดเนี่ยลวดเขาเป็นลวดแบบไหนลวดแกงเก่าแม่งอันเล็กพี่อันเล็กเลยนะไปชุบน้ำยามันเขียวอีกเนี่ยไปชุบน้ำยามันเขียวอีกนั่นเจอบ่อยนะครับเดี๋ยวจะซื้อมาเทียบให้ดูมันเนื้อมันคนละแบบกันเลยนะครับออกจะไปคนออกทะเลไปเลยเนื้อแบบนั้นนะครับมันคนละเรื่องกันเลยพี่ อันนี้ดูการเกี้ยวลวดเดี๋ย คือการพันลวดแบบเป็นธรรมชาตินะครับแล้วเราต้องอ่านตรงนี้ด้วยพี่นะครับการพันลวดที่แบบเป็นธรรมชาติพันไว้แขวนเองอะ เนี่ยพันไว้แขวนเองคืออันนี้ผมไม่ได้ตัดออกนะครับถ้าผมตัดออกก็ได้เนี่ยนะครับตัดออกก็ได้สบายเลยล่ะเนี่ยดูดิก้นเห็นไหมความเก่าความแห้งรอยตะไบ คือทุกๆอย่างเขาลงตัวนะครับต้องใช้คำนี้ทุกๆอย่างเขาลงตัวครับพี่มันไม่ได้เจอนะครับไม่ค่อยได้เจอนานๆจะหลุดมาสักองค์ เห็นไหมอันนี้ช้ำแค่หัวเข่าปลายหัวเข่าเนี่ยดูรอยแขวนดิ เนี่ยช่วงหน้าช่วงหัวเข่านะครับด้านหลังก็จะมีช่วงหลังนิดนึงนะครับช่วงที่ศีรษะด้านหลังก็จะเปิดนิดนึงเนี่ยท้ายก็จะเปิดนี่คือการแขวนที่เป็นธรรมชาติที่ใช้ลวดพี่ด้านหน้าก็อาจจะโดนตรงช่วงนี้นะช่วงนี้อาจจะโดนนะครับด้านหน้านี่ก็ตรงนี้ช่วงหน้าช่วงหัวเข่าที่ยื่นออกมาจะโดนก่อนนะครับโดนในการใช้ก่อน สำหรับองค์นี้เอา 3,500 บาท นะครับเช้านี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยพี่นะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ